กรมอุตุเตือน 42 จังหวัดเจอฝนแน่กทม.โดนด้วย เดี๋ยวเราไปเช็คกันในคลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 กรมอุตุประกาศเตือน 42 จังหวัดยังคงเจอฝนหนัก ตกร้อยละ 40% ของพื้นที่กทม.โดนด้วยระหว่างช่วงบ่ายถึงค่ำขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายเอาไว้ด้วย สำหรับเรื่องนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายเอกพยากรณ์อากาศเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ส่วนมากบริเวณรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้เอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงโดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับการพยากรณ์อากาศในประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 37 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปต่อกันที่ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ ในระหว่างบ่ายถึงค่ำนะครับ ส่วนมากจะมีฝนตกอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกราฟิกนะครับจากแอปพลิเคชัน Windy นะครับโดยผ่านระบบดาวเทียม ECMWF นะครับก็คือในช่วงเวลาเช้านะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะดูปริมาณฝนที่สะสมนะครับ เดี๋ยวจะดู ฝนที่จะตกนะครับก็จะมี เป็นกราฟิกสีฟ้าขึ้นมาในช่วงเช้าเนี่ยนะครับในทั่วทั้งประเทศเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยมีฝนตกเท่าไหร่นะครับก็จะไปมีตรงช่วงปลายนะครับของอำเภอพรเจริญนะครับน่าจะเป็น ในช่วงแถบที่ ใกล้กับแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตกในช่วง8โมงเช้านะครับแล้วก็ไล่ไปนะครับ9โมงก็ยังไม่ หมดแล้วครับ9โมงก็จะหมดฝนก็จะหมดไปนะครับตรงนี้ก็ทั่วประเทศก็ยังไม่มีฝนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนะครับฝนจะเริ่มตกแล้วนะครับก็จะมีในช่วงบ่าย2เป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มมีฝนตกนะครับประปรายนะครับจากจังหวัดที่กล่าวไปข้างต้นทั้ง42จังหวัดนะครับและไปในช่วงค่ำก็จะมีหนักขึ้นนะครับทางฝั่ง ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันตกนะครับ และมาทางภาคใต้ด้วยนะครับปราณบุรีหัวหินประจวบนะครับชะอำเพชรบุรีนะครับทางนี้ในช่วงเวลาบ่าย3โมงนะครับบ่าย3โมงหรือ15นาฬิกานะครับและทางเมืองกาญนะครับ สวนผึ้งจอมบึงนะครับโพธารามราชบุรีนะครับนครปฐมนะครับ ห้วยกระเจ้านะครับแล้วก็ไปทางฝั่งอุ้มผางนะครับทางจังหวัดตากนะครับทองผาภูมินะครับกาญจนบุรีลานสักนะครับอุทัยธานีบ้านไร่นะครับ ก็จะมีฝนตกอยู่ทางนี้เยอะนะครับแล้วก็ไปทางภาคอีสานนะครับตอนล่างนะครับก็จะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับขุขันธ์นะครับกันทรลักษ์นะครับศรีสะเกษเนาะแล้วก็เป็นอุบลราชธานีนะครับอำเภอเดชอุดมนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ปากช่องนะครับ สระแก้วนะครับแล้วก็ จันทบุรีนะครับที่อำเภอสอยดาวนะครับแล้วก็แกลงระยองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในช่วงเย็นนะครับค่ำๆนะครับในช่วง 18 นาฬิกาก็คือ ในช่วงเย็นนะครับจะมีหนาแน่นอยู่ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับก็จะเป็นฝนที่ตกหนักนะครับในช่วง 18 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกานะครับ แต่พอมาถึง 20 นาฬิกานะครับคือ 2 ทุ่มก็ยังตกอยู่นะครับแต่น้อยลงพอถึงในช่วง 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มของวันนี้นะครับก็ กรุงเทพก็จะหมดแล้วนะครับภาคใต้ก็จะ เบาลงนะครับ แทบจะไม่มีฝนเลยนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของการที่หย่อมความกดอากาศนะครับพาดผ่านนะครับ ทางภาคอีสานของประเทศเรานะครับ ทำให้เกิดฝนตกในช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายก็จะเป็นช่วงภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับแล้วก็มีภาคใต้ ประปรายนะครับตามจังหวัดที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและก็นราธิวาสนะครับจะเป็นตกในช่วงบ่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นทางฝั่งอ่าวไทยนะครับเพชรบุรีปราณบุรีหัวหินเนี่ยก็จะโดนฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเป็นต้นไปเลยจนถึงค่ำๆเลยนะครับฝนจะไปหมดจริงๆนะครับก็ทั่วทั้ง แถบทะเลด้วยนะครับทางเพชรบุรีหัวหินราชบุรีกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ก็จะหมดในช่วง3 ทุ่มของวันนี้นะครับแล้วก็ ทางภาคเหนือพิษณุโลกนะครับ พิจิตรกำแพงเพชรเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับจะไปหนักตรงแถบที่ติดกับลุ่มแม่น้ำโขงนะครับก็บ้านดอนคู่นะครับศรีสงครามอะไรเนี่ยนะครับแถวที่ติดกับ ประเทศลาวนะครับมีแม่น้ำโขงกั้นอยู่นะครับก็จะไปหนักในช่วงดึกอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดนะครับก็ฝากกับขอประทานอภัยกับทุกท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายเอกเอาไว้ด้วยนะครับถ้าจังหวัดไหนฝนตกอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์นะครับบอกเพื่อนๆนะครับฝากคอมเมนต์บอกนายเอกไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ